หลังจากที่เราได้ส่งเจตจำนงของเราออกไปสู่จักรวาลแล้ว คำถามที่ตามมาเสมอคือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่ามันกำลังทำงาน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีสังเกตภาษาของจักรวาลค่ะ ห้า สัญญาณที่ชัดเจนที่บ่งบอกว่า สิ่งที่คุณร้องขอกำลังถูกจัดเรียง และกำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว
สัญญาณที่ หนึ่ง การ synchronize ที่เพิ่มขึ้น หรือ synchronicity คุณเริ่มเห็นตัวเลขซ้ำๆบ่อยขึ้นไหมคะ หรือจู่ๆ ก็ได้รับข้อมูลสำคัญจากคนแปลกหน้าแบบพอดิบพอดี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นวิธีการที่จักรวาลกำลังกระซิบว่า คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะ
สัญญาณที่สอง ความรู้สึกสงบจากภายใน แม้ว่าสิ่งที่คุณขอจะยังไม่ปรากฏ แต่คุณรู้สึกสงบและไว้วางใจอย่างน่าประหลาด ความกระวนกระวายใจหายไป นี่คือสัญญาณที่ทรงพลังที่สุด เพราะจิตวิญญาณของคุณรู้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึง
สัญญาณที่ สาม การปล่อยวางที่ไม่ต้องพยายาม เมื่อคุณส่งคำขอไปแล้ว คุณเริ่มไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ หรือเมื่อไหร่มันจะมาอีกต่อไป คุณแค่ใช้ชีวิตและรู้สึกมีความสุขกับปัจจุบัน นี่คือจุดที่พลังงานของคุณกำลังสอดคล้องกับพลังงานแห่งการยอมรับ สัญญาณที่ สี่ อุปสรรคเล็กๆ หายไปเอง งานที่ติดขัดก็มีคนมาช่วยแก้ให้ คนที่เคยเป็นปัญหาก็หายไปจากชีวิตคุณง่ายๆ จักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่และปูพรมแดง เพื่อให้สิ่งที่คุณขอสามารถเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างราบรื่นที่สุดค่ะ
สัญญาณที่ ห้า การเปลี่ยนผ่านความคิดและการมองเห็น คุณเริ่มมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ขอ คุณอาจจะฝันถึงมัน หรือมีไอเดียใหม่ๆ พุ่งเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน นอกจากนี้ คุณยังเริ่มเห็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่รอบตัวบ่อยขึ้น นี่คือการเตรียมจิตใต้สำนึกของคุณให้พร้อมรับมันค่ะ
จงเชื่อมั่นในสัญญาณเหล่านี้ค่ะ พวกมันคือคำยืนยันว่าพลังงานที่คุณส่งออกไปกำลังส่งผลตอบกลับอย่างแท้จริง สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ การรักษาความรู้สึกดีๆ และความถี่ที่สูงเอาไว้ เพราะคุณได้ทำหน้าที่ของคุณแล้ว จงไว้วางใจในจังหวะของจักรวาลค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นและเยียวยาจิตใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม Gentle Soul Space นะคะ